ทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานกางเต็นท์นะครับ ข้างล่างก็ เป็นน้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกเป็นลำธารที่นี่มีล่องแก่งด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมกางโอนิ่งเสร็จแล้วนะครับ นะครับเอารถมอเตอร์ไซค์ลงนะครับ เรากลับเที่ยวกันแถวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนดูบรรยากาศตรงนี้นะครับ นี่ครับทุกคน จะมีปลั๊กบริการนะครับ เป็นจุดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์นะครับ เป็นหลังๆนะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปดูข้างล่าง วันนี้ก็มีคนมาพักมาทำอาหารกินกันนะครับ ปิ้งย่างนะครับ ดูนะครับบรรยากาศจะพาทุกคนมาดูนะครับ อันนี้จุดกางเต็นท์นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามไหมครับ มีแพด้วยนะครับ มีห่วงยาง ข้างหลังก็เป็นภูเขานะครับ สวยงามมากเลย ดูน้ำไหลนะครับ คนดูนะครับ สวยงามมากเลยบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับห้าหกโมง นะครับ เรามาแคมปิ้งมากางเต็นท์กันที่นี่นะครับ บรรยากาศ นะครับ สบายมากเลยนะครับ นี่ทุกคน สวยงามนะครับ น้ำกำลังดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ น้ำตกนะครับ มาจากข้างบนนู้นเลยนะครับ นี่สายน้ำไหล ไหลกำลังดีเลยทุกคน ไม่มากไม่น้อยนะครับ น้ำเย็นนะดูแล้ว บรรยากาศตอนนี้ดีไม่ร้อน นี่นะครับ ทุกคน ที่นี่นะครับพี่เขาใจดีมากนะครับ เป็นเจ้าของเขาให้ขับเขามาจอดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมก็กาง โอนิ่งนะครับ เป็นที่นั่งชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศข้างหน้าได้เลย ริมน้ำริมน้ำตก ตรงนี้ก็อาจจะเป็นลานกางเต็นท์นะครับ วันนี้คนไม่เยอะนะครับ แต่พี่ก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศสบาย ที่นี่เขาก็มีร้านนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ร้านตามสั่งอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ มีหมูกระทะปิ้งย่างให้กินกัน แต่ผมนี่พอดีแบบ แวะซื้อของมานะครับง่ายๆเมื่อกี้ที่ตลาดข้างนอกนะครับ นี่ครับทุกคน ได้กับข้าวมากินนะครับ เป็นผักนะครับ แล้วก็เป็นข้าวเป็นกล่องนะครับ นี่ง่ายๆครับง่ายๆซื้อกับข้าวมาที่ตลาดนัดเมื่อกี้นะครับ คืนนี้เราเตรียมมาแล้วครับ มีมาม่านะครับ มาม่าขนมแล้วก็มีไข่ด้วยนะครับ เตรียมไว้เผื่อว่านะครับ ดึกๆมีคนหิวนะครับ เดี๋ยวก็ได้ต้มมาม่านั่งกินชมบรรยากาศตรงนี้ครับทุกคน สบายครับสดชื่นครับผม